เราได้รับการ สนับสนุนจากบริษัท นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับได้สนับสนุนรถยนต์นะครับซึ่งเป็นรถยนต์กระบะจำนวนสามคันนะครับและรถยนต์ตู้จำนวนหนึ่งคันนะครับมาใช้ในภารกิจเข้าไปดำเนินการในพื้นที่ชุมชนต่างๆจังหวัดสมุทรปราการของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ ควบคุมเข้มข้นสูงสุดนะครับหรือว่าพื้นที่สีแดงนะครับมีคลัสเตอร์ใหญ่ๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับทั้งในโรงงานอุตสาหกรรมในตลาดและก็ในชุมชนในระลอกที่สามนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา
อย่างวันนี้เองเนี่ยเราได้ไปสถานที่ทั้งหมด สาม ที่ก็คือไป local quarantine นะครับที่อำเภอบางบ่อนะครับเพื่อไปดำเนินการในการที่จะปิดสถานที่นะครับที่ดำเนินการดูแลกักกันตัวของผู้ที่มีความเสี่ยงสูงทั้งหมด สามร้อย คน
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีภารกิจนะครับในเรื่องของการดูแลในระบบโลจิสติกต่างๆ
เราได้ดำเนินการนะครับการใช้ภารกิจในการขนส่งในการช่วยกิจกรรมต่างๆของทางกระทรวงสาธารณสุขของบริษัทนิสสันเนี่ยสามารถสนับสนุนในเรื่องของการเดินทางให้กับเราได้อย่างเหมาะสมนะครับ
นับว่าการสนับสนุนรถยนต์ให้เจ้าหน้าที่นะครับอำนวยความสะดวกในเรื่องของการขนอุปกรณ์ต่างๆทางด้านการแพทย์ด้านการสาธารณสุข ถือว่าได้ประโยชน์อย่างสูงนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับคณะผู้บริหารของบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาสนับสนุนรถยนต์ดังกล่าวนะครับมาให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ใช้ในการดำเนินการ ในส่วนตรงนี้ครับขอบคุณครับ